เอเมน ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับการดูแลเอาใจใส่ที่พระองค์มีให้กับเราอยู่เสมอ พระองค์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจของเราปรารถนา เราไม่ต้องการทรัพย์สิ่งของใดๆ ไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบได้กับการได้เข้าใกล้และรู้จักกับพระองค์ ในวันนี้เราขอแสวงหาพระองค์ เราขอแสวงหาพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด เราขอเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ เราขอรับเอาพระวจนะของพระองค์เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเราใหม่ หากมีสิ่งใดที่เราทำอยู่ และไม่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ ขอตรัสกับเราสอนเรา เราจะเปลี่ยน เราต้องการจะให้พระองค์พอใจ พอพระทัยเราตลอดไป ลูกอธิษฐานเผื่อทุกคนที่อยู่ที่นี่ ขอให้หัวใจของเขาเปิดออก ได้ยินได้ฟังได้ความสว่างที่มาจากพระวิญญาณของพระองค์ เพื่อชีวิตของเขาจะได้รับพระพร ได้รับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พระองค์ได้เตรียมเอาไว้ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ให้เราเปิดมาที่สดุดีบทที่ สิบแปด ด้วยกันนะครับ ทุกสัปดาห์เราศึกษาจากพระธรรมสดุดีนะฮะ วันนี้ผมจะไปเร็วนะครับ ดังนั้นการเปิดพระคัมภีร์ก็ขอให้รวดเร็วด้วย คริสเตียนที่จริงจังเรื่องพระเจ้า คริสเตียนที่เป็นสาวกของพระเจ้า เมื่อมาคริสตจักรนำอะไรติดตัวมาด้วย พระคัมภีร์คนละเล่ม และไม่ใช่เป็นพระคัมภีร์แถมฟรี แต่เป็นพระคัมภีร์ที่มีทั้งพันธสัญญาเดิม และพันธสัญญาใหม่ แล้วเราก็นำสมุดจดมาด้วย ปากกาของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็นี้ไม่ใช่เป็นเวลาที่เพิ่งจะหยิบ <laughs> ควรจะหยิบกันขึ้นมาก่อนแล้ว เอเมน รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เราได้ยินไม่ว่าจะดีขนาดไหนเราจะลืมภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว่าจริงไหมครับ บางครั้งเราไปกินอาหารที่ไหนเราจำได้นะ สัปดาห์ที่แล้วเรากินอะไรเราสั่งอะไรเราจำได้ แต่พระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่แบบนั้น พระคัมภีร์บอกไว้ว่ามันจะมีนกมาฉวยเอาไป หรือมีซาตานมาฉวยเอาไป เป็นเรื่องที่แปลกสัปดาห์ที่แล้วถ้าคุณไม่จด วันนี้คุณจำไม่ได้แล้วว่าสัปดาห์ที่แล้วเทศเรื่องอะไร สัปดาห์ที่แล้วผมไม่ว่าอะไรเพราะเราอยู่นอกสถานที่นะ เราไปเฟลโลชิพกันด้านนอก ไม่มีใครมีสมุดจดมา ผมไม่ได้ว่าอะไร แต่ดีใจที่มีครอบครัวคุณตุ๊กตาเอาพระคัมภีร์มา <laughs> เปิดเช็คตามไปด้วย แต่ไม่ได้จด <laughs> ถามนิดนึง สัปดาห์ที่แล้วผมเทศเรื่องอะไร
เห็นพระพักตร์
อะไรนะครับ
เห็นพระพักตร์
ฮะ
เห็นพระพักตร์
เห็นพระพักตร์จริงไหมครับ นะ
พลัง
ดังๆเลยครับ
พลัง
พลัง
ผู้ชายก็รักพระเจ้าได้
ผมเริ่มจะไม่แน่ใจแล้วแหละว่าผมเทศเรื่องอะไร
ผู้ชายก็รักพระเจ้าได้
เออ นั่นแหละ ชายแท้รักพระเจ้า โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่แปลก ผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโบสถ์ทุกแห่งผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะครับ ถามว่าผู้ชายแท้ๆรักพระเจ้าได้ไหม เราต้องเลียนแบบหนังคาวบอยหรือเปล่า นั่นก็คือตลอดต้นตลอดเรื่องราวของเขาเนี่ยไม่เคยแสดงความรู้สึกอะไรทั้งสิ้นยกเว้นทำท่าแบบนี้ หนังไทยเราก็มีการบอกรักแม้กระทั่งคู่สมรสก็เป็นเรื่องที่ยากลำบาก และผู้ชายมากมายไม่ได้บอกรักพระเจ้า คราวที่แล้วผมดีใจมากผมถามว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณบอกรักพระเจ้าคือเมื่อไหร่ คุณตุ๊กตาบอกว่าเมื่อวาน แต่น้องจิ๋วบอกเมื่อเช้า ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ผมจะถามคำถามเดิมนะครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณบอกรักพระเจ้าคือเมื่อไหร่ สำหรับผมตะกี้นี้เองเพราะตะกี้นำอธิษฐาน แต่สำหรับคุณเนี่ยจากหัวใจจริงๆไม่ได้พูดตามคือเมื่อไหร่ เมื่อวานอีกแล้ว น้องจิ๋วเมื่อเช้าอีก เอเมน แล้วที่เหลือล่ะครับ สามีบางคนบอก อย่ามาถามเลยว่าฉันรักเธออยู่หรือเปล่า ถ้าฉันเปลี่ยนใจเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันบอกเธอเอง ตราบใดที่ฉันไม่บอกอะไรนั่นหมายถึงมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ แต่ผู้ชายแบบดาวิดนักรบที่ฆ่าคนมาเป็นหมื่น เป็นนักรบที่สามารถฉีกหมีเป็นชิ้นๆได้ เป็นคนที่หัวใจสิง แต่กลับสามารถร้องไห้และบอกรักพระเจ้าได้ ผมว่าไม่ไม่มีใครในห้องนี้ที่จะแข็งแกร่งไปกับดาวิดแล้ว เอเมน ดังนั้นอย่ามาบอกว่าผมผู้ชายเกินไปที่จะบอกรัก <laughs> ชายแท้ทำไมครับ ดังๆครับ อ่า ชายแท้บอกรักพระเจ้านะครับ สอนโรงเรียนอนุบาลเสียงดังกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับ <laughs> อยู่ในโบสถ์เสียงดังได้นะครับ สดุดีบทที่ สิบแปด ข้อที่สองนี่พูดมาประมาณ ห้า นาทีเพื่อให้เปิดเจอเจอยังครับ ถ้าไม่เจอไม่มีข้อแก้ตัวแล้วนะ แล้วไม่ต้องหาในพันธสัญญาใหม่หาไม่เจอครับ ถึงเวลาซื้อเป็นของตัวเองได้แล้ว เอเมน สดุดีบทที่ สิบแปด ข้อที่สอง พระเจ้าทรงเป็นพระศิลา ป้อมปราการ และผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ เป็นพระศิลาซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพระองค์ เป็นที่กำบังเข้มแข็งของข้าพระองค์ อยากให้เข้าใจก่อนนะครับ นี่คือบุคคลที่โดนตามล้างตามฆ่าอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่เขากล่าวก็คือว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเขา ปัญหาของพวกเราเวลามีอะไรร้ายเกิดขึ้น เรามักจะมองว่าพระเจ้านั่นแหละกำลังเล่นงานเรา แต่ผมไม่เชื่อว่ามีใครที่ผมรู้จักถูกเล่นงานมากไปกว่าดาวิดอีกแล้ว และพระเจ้าไม่ได้มีแผนงานเล่นงานดาวิดด้วยซ้ำไป พระเจ้ามีแผนที่จะยกเขาให้เป็นหัวไม่ใช่หาง อยู่เบื้องบนและอยู่ไม่ได้อยู่เบื้องล่าง แต่น่าเสียดายที่คริสเตียนมากมายในโลกพออะไรเกิดขึ้นนิดนึงแม้กระทั่งเดินหกล้ม วันนี้พระเจ้าทำให้ฉันสะดุด เพื่อสอนบทเรียนอะไรบางอย่าง แบ่งปันไปแล้วนะครับ สมเด็จพระสันตะปาปาองค์ปัจจุบันนะครับ ท่านประชวรเพราะท่านหกล้มในห้องนอน ท่านบอกว่าลองคิดดูแล้วกันทูตสวรรค์มีมากมาย ทำไมไม่ประคองข้าพเจ้า ทำไมไม่ประคองพ่อไม่ให้ล้ม เป็นเพราะพระเจ้าได้ตรัสสั่งกับทูตสวรรค์ว่าอย่ามาประคอง เพื่อสอนบทเรียนบางอย่างกับข้าพเจ้า ถามว่ามีไหมในพระคัมภีร์แบบนี้ ไม่มีนะครับ ถ้าเราจะเชื่อให้เราเชื่อตามพระคัมภีร์ อย่าตามความรู้สึกความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของใครบางคน ถ้าคุณจะมองว่าคนไหนถูกพระเจ้าสาปแช่งเพราะเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น ดาวิด อับราฮัม <laughs> คุณไล่ชื่อมาได้เลยแม้กระทั่งองค์พระเยซูคริสต์โดนรายวัน เปาโลอีก แต่ทั้งหมดแล้วมองว่าพระเจ้าอยู่เบื้องหลังที่คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน เป็นที่พึ่งเป็นกำบัง และคริสเตียนไม่เพียงแต่แสบที่จะมองว่าเวลาเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น พระเจ้าเป็นผู้ที่กระทำ เขายังมองคนอื่นด้วยซ้ำไป ถ้าคนไหนเกิดตกอับขึ้นมา ไอ้คนนั้นเนี่ยพระเจ้าต้องลงโทษแน่นอน แล้วดาวิดล่ะครับ ดาวิดไม่ได้โดนแค่ปีเดียว ดาวิดโดนกี่ปี โดนตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มตัวเล็กๆจนกระทั่งตัวใหญ่ พร้อมจะเป็นกษัตริย์ ฮะ หลายคนก็บอกดาวิดโดนสาปแช่ง เขาคงพลาดจากแผนงานของพระเจ้า